สวัสดีครับ ผมนายสิทธิโชค โตมา รหัส 6501186 ผมได้ฝึกงานจบจากแผนก Guest Service แอร์เอเชียฝั่งผู้โดยสารขาออกชั้น 3 สนามบินดอนเมือง ตำแหน่งที่ได้รับจะมี 3 ตำแหน่งหลักๆ คือ 1. ตำแหน่งพนักงานยืนรับเช็คอินและลงทะเบียน รับโหลดสัมภาระของผู้โดยสารภายในประเทศ และระหว่างประเทศ หรือ Check In Counter Domestic and International ตำแหน่งพนักงานเช็คอินจะมีหน้าที่ในการรับลงทะเบียนก่อนเข้าเคาน์เตอร์ โดยฝั่งภายในประเทศจะมีเคาน์เตอร์อยู่ 3 จุด คือเคาน์เตอร์ 9 10 และ 11 ซึ่งเคาน์เตอร์ 9 ในฝั่งด้านหน้า หรือว่าเป็นเคาน์เตอร์พรีเมียมนะครับ จะรับเฉพาะผู้โดยสารที่มีบัตรแบล็คแพลตินัม <coughs> หรือว่าบัตรธนาคารกรุงเทพหรือบัตรแดงครับ บัตรโดยสารข้าราชการ บัตรพระภิกษุ เป็นต้น ส่วนเคาน์เตอร์ 9 ด้านหลังและเคาน์เตอร์ 10 ด้านหน้า จะรับทุกเที่ยวบินในสายการบินของไทยแอร์เอเชีย ยกเว้นจังหวัดภูเก็ตและหาดใหญ่ และเคาน์เตอร์ 10 ในฝั่งด้านหลัง จะรับผู้โดยสารที่มาสายหรือเคาน์เตอร์ปิดเช็คอินไปแล้ว กรณีที่ต้องขึ้นเครื่องด่วน และเคาน์เตอร์ 11 นะครับ จะรับเฉพาะภูเก็ตและหาดใหญ่เท่านั้น ในฝั่งเช็คอินระหว่างประเทศนะครับ จะมี 3 เคาน์เตอร์เหมือนกัน แบ่งเป็นเคาน์เตอร์ 1 2 และ 3 ซึ่งเคาน์เตอร์ 1 ด้านหน้า จะมีความคล้ายกันกับภายในประเทศคือรับผู้โดยสารพรีเมียม ผู้โดยสารที่มีบัตรแดง แบล็ค แพลตินัม ส่วนเคาน์เตอร์ 1 ด้านหลังนะครับ จะรับบัตรโดยสารทุกเที่ยวบิน ถัดมาจะเป็นเคาน์เตอร์ 2 ด้านหน้า จะรับผู้โดยสารที่มาสายและต้องการขึ้นเครื่องโดยด่วน และเคาน์เตอร์ 2 ด้านหลัง จะรับผู้โดยสารทั่วไปและทัวร์ต่างๆ ที่มาเป็นคณะ ส่วนเคาน์เตอร์ 3 ด้านหน้านะครับ จะรับเฉพาะประเทศเชนไน คือประเทศในอินเดียครับเท่านั้น เคาน์เตอร์ก็จะเปิดให้ตอน 6 โมงครับ ทั้งนี้สิ่งที่เหมือนกันของทั้งฝั่งเช็คอินภายในประเทศและระหว่างประเทศคือตู้เช็คอินด้วยตนเองหรือว่าตู้ kiosk จะสามารถเช็คอินได้โดยจะต้องไม่มีการโหลดสัมภาระขึ้นเครื่องครับ 2 นะครับ ตำแหน่งพนักงานเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องภายในประเทศหรือและระหว่างประเทศ หรือว่า gate Dom กับ gate Inter นะครับ ตำแหน่งนี้จะมีหน้าที่คือการเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามเวลาขึ้นเครื่อง โดยจะมีการแบ่งโซนที่นั่งตามในบัตรผู้โดยสารจะมีโซน 1 2 และ 3 โซน 1 จะเป็นผู้โดยสารพรีเมียมนะครับเป็นบัตรข้าราชการพระภิกษุหรือว่าผู้พิการนะครับ โซน 2 จะเป็นผู้โดยสารทั่วไปที่นั่งระหว่างแถว 6 ถึงแถว 19 นะครับ และโซน 3 จะเป็นผู้โดยสารที่นั่งทั่วไปเหมือนกันครับ โดยประตูโดยสารจะมี 2 ประเภทคือ Pier และ bus <coughs> Pier คือผู้โดยสารสามารถขึ้นเครื่องทางประตูทางออกที่กำหนดได้เลย ส่วน bus ผู้โดยสารจะต้องขึ้นรถบัสเพื่อไปขึ้นเครื่องต่อไปครับ ทั้งระหว่างประเทศและภายในประเทศจะมีความคล้ายกันครับ 3นะครับตำแหน่งพนักงานยืนจำหน่ายบัตรโดยสาร และสอบถามเรื่องต่างๆ หรือว่า sales counter นะครับ ภายในประเทศและระหว่างประเทศนะครับ ในตำแหน่งนี้จะมีหน้าที่คือ รับผู้โดยสารและคอยให้คำปรึกษา โดยจะมีระบบกดคิวและต่อคิว โดยจะมีเครื่องกดคิวแบ่งเป็น 5 ปุ่มในฝั่งระหว่างประเทศ หรือฝั่งอินเตอร์ คือ 1. สอบถาม เปลี่ยนที่นั่ง หรือเปลี่ยน flight บิน ปุ่มที่ 2 ใบกำกับภาษีหรือว่าใบเสร็จ ปุ่มที่ 3 คือชำระค่าน้ำหนักค่ากระเป๋าส่วนเกิน ซื้อน้ำหนักกระเป๋า หรือว่าอัปเกรดกระเป๋าครับ 4 ครับ ไว้สำหรับบัตรผู้โดยสาร Staff ID 90 หรือว่า Staff แอร์เอเชียที่
ครั้งแรกไม่มีคน
เที่ยวบินครับ 5 นะครับสำหรับสายการบินไทยแอร์เอเชีย X หรือว่ารหัส XJ ครับ ส่วนฝั่งในประเทศก็จะคล้ายๆกัน โดยที่ฝั่งในประเทศจะไม่มีสายการบินไทยแอร์เอเชีย X ครับ หรือว่ารหัส XJ ครับ ขอบคุณครับ